อย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะ เป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข ทุกคน ตื่นเช้ามามีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกับครอบครัว ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีๆมีความสุขตื่นเช้ามาหนึ่งเราต้องยิ้ม สองเราต้องดันกันนะคะ ต่างคนต่างดันกันนะจ๊ะ ดันดันดันละมาดันเดินดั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 นละมาดันดันดันมาดันกันทุกวันจังไปเลยจ้ะสุธินีเนี่ยทำ เดือนแรกได้รางวัลเรียวเลยนะคะ จะบอกไว้ให้หนึ่งปีผ่านมาแล้วค่ะที่อย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะเป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข ทำกำลังใจให้เพื่อนๆจ้ะ หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แหวกใจดูยังได้ ขอบคุณค่ะให้เรารู้สึกมีสนุกมีความสุขในการทำงานอย่าไปทุกคน ตื่นเช้ามามีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกันนะคะ ต่างคนต่างดันกันนะจ๊ะ ดันดันดันละมาดันเดินดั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 นละมาดันดันดันมาดันกันทุกวันจันค่ะ ลงไปเลยเยอะๆวันหนึ่งยี่สิบสามสิบคลิปลงอาริกาโต อาริกาโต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 หัวเราะ <laughs> อย่างนี้ มีความสุขจ้า เรียกพลังเรียกเรียกพลัง สร้าง power ในตัวของเราดันกันนะคะ ต่างคนต่างดันกันนะจ๊ะ ดันดันดันละมาดันเดินดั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 นละมาดันดันดันมาดันกันทุกวันจันกันนะคะ ต่างคนต่างดันกันนะจ๊ะ ดันดันดันละมาดันเดินดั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 นละมาดันดันดันมาดันกันทุกวันจำชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ลงคลิปเยอะๆนะคะเพื่อนๆเลียวรักคนขยันกำลังใจให้เพื่อนๆจ้ะ หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แหวกใจดูยังได้ ขอบคุณค่ะไปเลยจ้ะสุธินีเนี่ยทำ เดือนแรกได้รางวัลเรียวเลยนะคะ จะบอกไว้ให้หนึ่งปีผ่านมาแล้วค่ะที่กับครอบครัว ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆชีวิตดีๆมีความสุขตื่นเช้ามาหนึ่งเราต้องยิ้ม สองเราต้องอย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะเป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข เรื่องสำคัญนะคะ ที่สุทธินีเนี่ยเป็นคนหน้าบึ้งแต่ในใจลึกๆมันยิ้มลึกๆ <laughs> ยิ้มลึกกำลังกายเบาๆเล็กๆยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวัน สร้างอารมณ์สร้างความสุขไปเลยจ้ะสุทธินีเนี่ยทำ เดือนแรกได้รางวัลเรียวเลยนะคะ จะบอกไว้ให้หนึ่งปีผ่านมาแล้วค่ะที่ของค่ะ ลงไปเลยเยอะๆวันหนึ่งยี่สิบสามสิบคลิปลงค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ เป็นคลิปคุยบอกเล่ากัน ขอบคุณค่ะ อาริกาโตกอดทุกคนนะคะ รักกันรักกันนะทุกวันทุกวันนะทุกวันทุกวัน ยันละยันสีฟ้า อย่าละโฆษณาเลียวเข้ามาใน ในคลิปของเรานะคะเพื่อนๆทุกวันนี้รอ stream ค่ะรอ stream มาดันกันนะคะ ต่างคนต่างดันกันนะจ๊ะ ดันดันดันละมาดันเดินดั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 นละมาดันดันดันมาดันกันทุกวันจ้ะกับครอบครัว ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีๆมีความสุขตื่นเช้ามาหนึ่งเราต้องยิ้ม สองเราต้องดันวิธีไหนคะชมคลิปให้กันแล้วก็ กดคอมเมนต์เนาะกดกดไลค์กดหัวใจ กด love love คอมเมนต์กำลังกายเบาๆเล็กๆยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวัน สร้างอารมณ์สร้างความสุขยาสีฟันตื่นเช้าเรามาแปรงฟัน ตื่นเช้าเรามาแปรงฟันยันสีฟ้าแล้วก็มาสีฟัน ออกโฆษณาเลียวเข้ามาใน ในคลิปของเรานะคะเพื่อนๆทุกวันนี้รอ stream ค่ะรอ stream มาดันในโลกโซเชียลเราต้องอาศัยกันต้องดูแลกันพึ่งพาซึ่งกันและกันเราถึงจะไปด้วยกันได้นะคะ รักๆกดเรื่องสำคัญนะคะ ที่สุทธินีเนี่ยเป็นคนหน้าบึ้งแต่ในใจลึกๆมันยิ้มลึกๆ <laughs> ยิ้มลึกกำลังกายเบาๆเล็กๆยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวัน สร้างอารมณ์สร้างความสุขเรื่องสำคัญนะคะ ที่สุทธินีเนี่ยเป็นคนหน้าบึ้งแต่ในใจลึกๆมันยิ้มลึกๆ <laughs> ยิ้มลึกกับครอบครัว ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีๆมีความสุขตื่นเช้ามาหนึ่งเราต้องยิ้ม สองเราต้องยาสีฟันตื่นเช้าเรามาแปรงฟัน ตื่นเช้าเรามาแปรงฟันยันสีฟ้าแล้วก็มาสีฟัน ออกทำชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ลงคลิปเยอะๆนะคะเพื่อนๆเรียวรักคนขยัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ขอให้เพื่อน เรื่องสำคัญนะคะ ที่สุทธินีเนี่ยเป็นคนหน้าบึ้งแต่ในใจลึกๆมันยิ้มลึกๆ <laughs> ยิ้มลึกอย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะเป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข สวัสดีโบกรักทักกันทุกวันนะจ๊ะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุธินีบ้านสวนริมคลองเป็นกำลังค่ะ ลงไปเลยเยอะๆวันหนึ่งยี่สิบสามสิบคลิปลง ดันวิธีไหนคะชมคลิปให้กันแล้วก็ กดคอมเมนต์เนาะกดกดไลค์กดหัวใจกด love love คอมเมนต์ไปเลยจ้ะสุธินีเนี่ยทำ เดือนแรกได้รางวัลเรียวเลยนะคะ จะบอกไว้ให้หนึ่งปีผ่านมาแล้วค่ะที่ใครจะรู้ต้องยิ้มออกมาต้องยิ้มออกมา การยิ้มเนี่ยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะทำให้เรา ไม่แก่นะคะไม่แก่วัยทำชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ลงคลิปเยอะๆนะคะเพื่อนๆเรียวรักคนขยันกำลังกายเบาๆเล็กๆยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวันสร้างอารมณ์สร้างความสุขอย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะเป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข ทำยาสีฟันตื่นเช้าเรามาแปรงฟัน ตื่นเช้าเรามาแปรงฟันยันสีฟ้าแล้วก็มาสีฟัน ออกต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน สุขภาพจิตร่างกายเป็นใครจะรู้ต้องยิ้มออกมาต้องยิ้มออกมา การยิ้มเนี่ยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะทำให้เรา ไม่แก่นะคะไม่แก่วัย ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน สุขภาพจิตร่างกายเป็นกำลังกายเบาๆเล็กๆยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวันสร้างอารมณ์สร้างความสุขไปเลยจ้ะสุธินีเนี่ยทำ เดือนแรกได้รางวัลเรียวเลยนะคะ จะบอกไว้ให้หนึ่งปีผ่านมาแล้วค่ะที่อาริกาโต อาริกาโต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 เห็นให้กันแล้วก็เราก็จะเห็นกันนะคะในคลิป ทุกวันนี้ อย่าไปแก่อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นเพียงตัวเลขค่ะเป็นเพียงตัวเลขหกสิบเอ็ดปีเป็นเพียงตัวเลข ทำยาสีฟัน ตื่นเช้าเรามาแปรงฟัน ตื่นเช้าเรามาแปรงฟัน ยันสีฟ้าแล้วก็มาสีฟัน ออกค่ะ ลงไปเลยเยอะๆ วันหนึ่งยี่สิบสามสิบคลิปลงอาริกาโต อาริกาโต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 ทุกคน ตื่นเช้ามามีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขโฆษณาเลียวเข้ามาใน ในคลิปของเรานะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้รอ stream ค่ะ รอ stream มาได้ในโลกโซเชียลเราต้องอาศัยกัน ต้องดูแลกัน พึ่งพาซึ่งกันและกันเราถึงจะไปด้วยกันได้นะคะ รักๆกดให้เรารู้สึกมีสนุก มีความสุขในการทำงาน อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส คำพูดเล็กๆ ปล่อยผ่าน เลื่อนผ่าน ชีวิตก็มีความสุขแล้วจ้าออกกำลังกายเบาๆเล็กๆ ยามเช้าทำยังไง ทำดุกดิกดุกดิกทำให้เราสดชื่นในทุกๆวัน สร้างอารมณ์สร้างความสุขซีเรียส อย่าไปซีเรียส คำ